ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคภาคอุตสาหกรรมปรับเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบสามเดือนนะครับหลังจากมีการคลายล็อกเปิดประเทศสอทเสนอรัฐออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องและสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำส่งเสริมการประหยัดพลังงาน นายเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอทรายงานผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนมิถุนายนจากการสำรวจผู้ประกอบการ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย ครอบคลุม สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรมพบว่าอยู่ที่ระดับ แปดสิบหกจุดสาม ปรับเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือน หลังจากภาครัฐได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า การเปิดประเทศ ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจทยอยกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้น ขณะที่ภาคการผลิตก็มีทิศทางที่ดีขึ้น สอดคล้องกับดัชนีคำสั่งซื้อสินค้าและยอดขายในประเทศที่ปรับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้า ขณะเดียวกันก็ยังมีปัจจัยลบจากผลกระทบสงครามรัสเซียยูเครนที่ส่งผลให้ราคาวัตถุดิบราคาพลังงานสูงขึ้น นอกจากนี้เศรษฐกิจโลกก็ยังมีทิศทางชะลอตัว หลังจากที่หลายประเทศเผชิญกับปัญหาเงินเฟ้อ ส่งผลให้คำสั่งซื้อสินค้าจากประเทศคู่ค้าชะลอตัว โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและสหภาพยุโรปครับ
ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นคาดการณ์ สาม เดือนข้างหน้าก็ปรับขึ้นนะคะ อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า จาก เก้าสิบหกจุดเจ็ด ในเดือนพฤษภาคม โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการทยอยฟื้นตัวของอุปสงค์ในประเทศ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ การยกเลิก Thailand Pass ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศออกของไทย สอทเสนอแนะภาครัฐให้เร่งหาตลาดส่งออกใหม่ๆ เพื่อทดแทนตลาดที่ชะลอตัวจากผลกระทบสงคราม ออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจ้างงานต่อเนื่อง และสนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สำหรับการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรและอุปกรณ์ เพื่อการประหยัดพลังงานค่ะ